ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะ จี เจ ศูนย์ศูนย์เก้า คลิปนี้ผมจะมาเล่นปืนเดียวทั้งเกมนะครับผมในโหมด Battle Royale นะ ก็ คือผมลงไป กระโดดร่มลงไปในโหมด Battle Royale แล้วผมก็ต้องหาปืนใช่ไหมแต่ผมจะใช้แค่ปืนเดียวครับผมคือผมจะไม่เปลี่ยนปืนเลย เจอปืนไหนเป็นกระบอกแรกคือผมจะใช้ปืนนั้น จบเกมเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าผมจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับผมแต่ ผมคง เดาไว้ก่อนนะผมร่วงแน่นอน <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับมาดูกันว่าปืนเดียวทั้งเกมผมจะรอดหรือเปล่าครับไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชม เข้าเข้าเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวลงตรงไหนกันดีครับผม เอ่อตรงนี้นะเออผมจะลงนี้ มาดูกันนะว่าผมจะรอดหรือว่าจะร่วงไป ปืนเดียวทั้งเกมนะท่านผู้ชม กลางลงลงมาแล้วครับ มาดูกันว่าผมจะได้ปืนอะไร โอเค ลงมาแล้วครับ วันนี้ เข้าบ้านกันครับผม ได้ปืนเลยเป็นกระบอกแรก ยังไม่เจอปืนเลย เข้าไป เจอเลยนี่ไง ปืนดีปืนดีท่านผู้ชมเจอปืนดีแล้วอ่ะ ผมเหมือนเดิมผมจะเล่นปืนเดียวทั้งเกมนะ ผมจะไม่ใช้ปืนอื่นผมจะใช้แค่ปืนเดียวทั้งเกม ผมได้ปืนไบซันมา ซึ่งดีนะปืนเนี้ย แนะนำให้ใช้เลยครับผมดีมากนะครับ ก็ฟาร์มพวกเกาะอะไรไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค ผมต้องฟาร์มของครับ ไงเกาะ เกาะเกิดเอามาหมดครับ กระสุนกระสุนเก็บมาครับผม จัดเกาะแป๊บหนึ่ง เออแล้ว อันนี้มันอาชีพอะไรท่านผู้ชมเนี่ย ผมยังไม่เคยใช้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ยอ๋อคือเราเดินแล้วมันจะเป็นไฟเหรอ เราเดินแล้วแบบมันจะติด แบบไงอะเราเดินไปไหนแล้วไฟมันจะติดเท้าเรา ผมได้อาชีพอะไรไม่รู้นะผม ไปเจอเห็นมันเท่ดีผมเลยกดเข้ามา เจอคน เมื่อกี้เจอคนตรงนี้เจอแล้ว ตาย กระสุนเยอะครับปืนนี้ เอ้ยอย่าเปลี่ยนปืนอย่าเปลี่ยนปืนใช้ปืนเดิมเอาไปไปไปออกไป ต้องทำตามกฎที่ตัวเองตั้งมาครับผมผมจะไม่ใช้ปืนอื่นผมจะใช้ปืนเดียวทั้งเกมนะ เราต้องรักษากฎเอาไว้นะผม โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มตรงนู้นก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมว่าฟาร์มหมดแล้วล่ะ ตรงนู้นผมต้องไปฟาร์มตรงนู้นก่อน มาแล้ว โอเค จึ๊บ โอ้ ปืนเยอะไว้บ้านนี้ เนี่ยลูกกระสุน เจอก่อนแล้วท่านผู้ชม เออเดี๋ยวผมไปสู้กับบอสก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปสู้กับบอสกันครับ ผมว่าของผมเต็มแล้วล่ะเออ ของฟูลแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าจะสู้กับบอสได้ไหม ผมต้องการกระสุนนะผม กระสุนสำคัญที่สุดมากตอนนี้ ปืนไม่สำคัญเท่ากระสุนครับ เออแต่แต่ถ้าเราไม่มีปืนเรามีลูกกระสุนแต่เราก็ยิงไม่ได้นี่ เออเพราะฉะนั้นปืนสำคัญลูกกระสุนก็สำคัญเหมือนกัน และเกมก็แหลกครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปสู้กับบอสนะครับ มาดูกันว่าจะรอดไหม มาแล้ว เข้าสู่พื้นที่บอสครับ มาแล้ว ยิง บู damage เข้าน้อยนะแต่ลูกกระสุนเยอะ เดี๋ยวพุ่งมา เอา ยิงมันก่อนเมื่อกี้ผมผมน่าจะอยู่นอกเขตนะครับมันก็เลยกลับไปที่เดิม กระสุนผมเหลือ หกสิบสี่นัดกับยี่สิบนัดครับผม ผมเหลือแค่นี้ผมผมจะสู้กับมันไหวไหมเนี่ย แต่ผมเข้าเข้ามาใหม่นะ มาละ ยิงตายไหมสวยตายครับท่านผู้ชมดูกันว่าผมได้ของอะไร เฮ้ยปืนระเบิดแต่ผมไม่เอานะ เพราะผมจะใช้ปืนเดียวทั้งเกม เกาะ เกาะสี่เต็มเลยครับ โอเค กระสุนผมเหลือสามสิบเจ็ดนัดแล้ว ยัดเกาะก่อนครับ ผมต้องไปฟาร์มกระสุนเพิ่มนะตอนนี้ กระสุนผมแบบ แทบจะไม่เหลือเลย ต้องฟาร์มเพิ่ม เจอแล้ว เจอเลยครับ เฮ้ยมีคนมีคน มีคน ตาย มีกระสุนบอเฮ้ยเฮ้ยคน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  กระสุนผมเหลือน้อย วิลืมไป มัม แตก โอเค <laughs> เข้ามาปุ๊บยิงเลยนะ เข้ามาปุ๊บยิงเลยนะ มันไม่มี อะไรเพิ่มเหรอ ผมเห็นตัวเมื่อกี้มันมีเกาะสีนะ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเอามาก่อนครับ เกาะสีสำคัญมากนะ ไอตัวนี้มีไหมไม่มี ทำไมกระจอกแท้ โอเคตอนนี้ลูกกระสุนผมเยอะแล้วครับ เหลือแค่จะเอาชีวิตให้รอดได้หรือไม่ แต่ผมเดานะไม่รอดเออไม่ไม่รอดแน่นอน <laughs> ผมว่ายังไงก็ไม่รอดนะครับ ถ้าผมยังเล่นแบบโล่งๆเงี้ยคือผมควรจะเล่นแบบ safe ๆหน่อยนะ คือผมเล่นโล่งเหมือนผมเล่นกับเพื่อนอ่ะเออ ถ้าผมเล่นกับเพื่อนผมจะวิ่งนะเพราะถ้าเราเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนถ้าเราตายเพื่อนสามารถชุบเราได้นะ ใช่ เหมือนมีคนอยู่ในบ้านครับ ผมผมไม่ผมไม่มีระเบิดสักลูกเลย เฮ้ยรถรถ รถมีมีคนขี่รถท่านผู้ชม ลงจากรถแล้วแน่ๆเลยตรงขี่รถอะ ผมว่าไอตัวขี่รถมันลงจากรถแล้วแน่ๆครับ มาไหม แต่ครับ ไอไอตัวขี่รถไปไหนนะ อ่ามีมีลูกกระสุนอยู่ ผมควรเล่นแบบ safe ๆนะ ผมไม่ควรจะแบบวิ่งโล่งๆนะท่านผู้ชม ควรเล่นแบบ safe ๆเอาไว้ ตอนนี้วงบีบหรือยังเนี่ย ดูก่อน อีกอีกกี่นาทีวงบีบ สามสิบสี่วิครับผมวงจะบีบ เพราะนั้นผมจะรอแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้ วงบีบแล้ว ใครสั่งอะไรอะไรลงไง มีคนมาครับ คนมา มาทางไหนเนี่ย มันจะมาตรงไหนนะท่านผู้ชม ผมไม่รู้เลยนะ เมื่อกี้เหมือนจะมีคนเดินอยู่แถวแถวนู้นนะครับ โหลดเอามาแล้วครับผม ผมว่าจะเก็บปืนในโหลดเอานะ แต่ผมจะทำปืนเดียวทั้งเกมไง คอนเทนต์น่ะ <laughs> ผมก็เลยเอาจากปืนจากโหลดเอาไม่ได้นะ อยู่ไหนเนี่ย คนมันอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเห็นคนเดินอยู่ตรงนั้นน่ะ แสดงว่ามันไม่อยู่แล้ว นั่นไง มา แตก ตัวตัวนี้ตัวตึงซะด้วย ตัวตึงซะด้วยนะตัวนี้ ผมเห็นมันกระโดดอยู่ <laughs> ดูท่าตัวนี้น่าจะไม่ใช่บอทละมั้ง คนมาครับ มีคนเดินมา โอ้ย มันเห็นแล้ว ผมใช้ skill นั้นก่อน เฮ้ย เฮ้ย คน คน คนขี่ฮอ มันจอดฮอ มันจอดฮอจริงด้วยท่านผู้ชม มันจะเอาอะไรนะ เฮ้ย ไอตัวนี้มันหายไปไหนน่ะ ได้ยินเสียงปืนนะผม ฝีเท้า ผม ผมไม่เห็นน่ะ เกมมันบั๊กอะ เนี่ยเกมมันบั๊กอะท่านผู้ชมผมมองไม่เห็น มองอะไรไม่เห็นเลย วงจะบีบอีกหนึ่งนาทีสิบสองวิครับผม วงบีบไปตรงโน่นเลยนะ มีคนเดิน มาไหม มา แต่ครับ เนี่ยปืนไปซันโคตรโหดอะ ตุ๊บ แตกไป ผมผมว่าผมต้องย้ายแล้วอะ ผมต้องไปตรงเนี้ยอยู่ที่เดิมมันแบบวงบีบไงเผื่อวงมันเร็วนะครับ ผมต้องไปแล้ว แถวนี้มันมีรถนะนะคงจะไม่มีนะผมต้องแบบเดินไปเนี่ย จังหวะนี้ต้องแบบ ผมจะออกซ้ายไปแล้วกันนะผมจะไม่ออกขวานะเพราะขวามันโล่งเห็นไหมโคตรโล่งเลย ออกซ้ายมันก็มีบ้านนะ เฮ้ยตรงนั้นมีโหลดเอา วงบีบแล้วท่านผู้ชม ผมมันมันไม่มีรถเลย ไม่มีรถเลยมันไม่มีรถเลย รถหายไปไหนหมดเนี่ย หายเลย ผมว่ารถคงจะแบบไงอ่ะ ยังไม่เกิด <laughs> รถลืมเกิดแล้วป่ะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันหายไปไหน ผมไม่เห็นรถเลยอ่ะ นี่นายจะหายตัวไปอย่างนี้ไม่ได้นะ อยู่ไหนวะ ไม่เจอรถเลย สุดท้าย สุดท้ายผมก็ต้องเดินไปท่านผู้ชมหารถไม่เจอน่ะ ผมก็เลยต้องเดินไป มีคนอยู่ด้านบนไป เฮ้ยคนมา เฮ้ย ตัวตึงตัวตึง ตัวตึงตัวด้วยตัวตึง ผมเจอตัวตึง ตัวตึงนะท่านผู้ชมตัวตึง ตัวตึงเจอตัวตึง ผมเจอตัวตึงแล้วท่านผู้ชม ผมจะสู้ไหวไหมเนี่ย ตัวตึงโนหนึ่ง ตัวตึงหายอะท่านผู้ชมเห็นเดินแถวๆนั้นอะ ยิงแล้วเกิดการปะทะกัน ใช้ปืนดีซะด้วย มาวงบีบตรงนั้นอีก เหลือเจ็ดคนสุดท้ายวงบีบมาตรงนี้ครับ ผมว่าเขาเขาคงจะแคมป์แน่นอนเลย นั่นเขาสแกนตอนนี้ผมว่าเขาเขาเห็นผมแล้ว ผมว่าเขาเห็นเห็นผมแล้วท่านผู้ชม ผมว่าเขาเห็นผมแล้วนะ ผมแอบมาแคมป์ตรงนี้ไหมเนี่ยผมผมผมมานอนตรงเนี้ยเออ มานอนตรงเนี้ย <laughs> ผมมาแอบนอนตรงนี้หรือเปล่าท่านผู้ชม ท่านท่านผู้ชมว่าปลอดภัยไหม เออแต่วงวงมันไม่ได้บีบมาตรงนี้นี่หว่า วิ่งวิ่งสับสับตีนสับตีนแตกไปเลย โอเค โหโล่งมาก โล่งมากท่านผู้ชมผมจะ แคมป์อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ท่านท่านผู้ชมว่าผมจะแคมป์อยู่อยู่ได้นานไหม สี่คนสุดท้าย อยู่ไหนอะสี่คนนะสี่คน เหลือสามคนใช่ไหมเพราะเพราะมันรวมกับผมได้ไง โหวง บีไปตรงนี้อีกโอ้โหเหลือสองคนครับแสดงว่าเหลือคนเดียวที่ผมต้องฆ่า ตัวตึงซะด้วยตัวตึงซะด้วย ผมต้องวิ่งนะล้อขวาไป มันคงมันคงจะไม่เห็นผมหรอก ขอร้อง อย่าเห็น เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม สวยไม่เห็น ผมจะค่อยๆย่องไปนะ ตื่นเต้นมากท่านผู้ชม เออผมแคมป์ตรงนี้ได้นี่หว่า นี่ วัยวัยรุ่นเมกา โอ้โห อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้มีศพเลย โอ้โห ศพอย่างเยอะอะ ศพโคตรเยอะ วงจะบีบอีกยี่สิบวิครับผม วงมันจะบีบแล้ว จะรอดไหมเนี่ย โอ้ตื่นเต้นเลย ตายแล้ว ผมไม่รู้ด้วยไงว่ามันอยู่ไหนอะ วงบีบแล้ว วงบีบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเจอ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 ระเบิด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 แตก โอ้ no ผมแตก ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย โคตรหนุกเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าจะจะทำคอนเทนต์อะไรดี หยิบปืนในโหลดเอาไหม <laughs> โอเคสำหรับสำหรับโอ้ พูดอะไรเนี่ยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า